ครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกับอีกหนึ่งองค์นะครับ ก็เป็นพระ หลวงพ่อเงินจอบเล็กนะครับ วัดบางคลานนะครับ ตอนนี้ก็หล่อไม่เต็มนะครับ แต่หล่อได้ลึกนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ภาพเดิมๆนะครับ ก็ยังมี กรวด จากการหล่อการเผาเดิมก็ยังอยู่นะครับ ก็ลองเดี๋ยวชมด้านหน้าด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ ก็จะได้อารมณ์ความเก่านะครับพอดีถ่ายตอนเย็นนะครับ อันนี้ก็รอยตะไบนะครับ ครับก็ยังมีเม็ดกรวดนะครับอันนี้รอยตะไบด้านข้างนะครับ ใครสนใจก็นัดดูจริงได้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับ กับการถ่ายกล้อง ครับยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับ ติดต่อมาขอดูองค์จริงได้นะครับ หรือว่าขอภาพเพิ่มเติมได้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ